มีเพื่อนๆสมาชิกนะครับ ถามมาว่าการล็อกเบาะของเจ้าคลิกร้อยหกสิบตัวนี้มันล็อกยังไงนะครับนี่เพราะว่าบางคนเนี่ยเห็นสมาชิกในกลุ่มนะครับของคลิกร้อยหกสิบเนี่ยถามมาว่ามันมีปัญหาเรื่องของการล็อกเบาะนะครับนี่เดี๋ยวผมมาทำให้ดูนะครับว่าวิธีการล็อกเบาะที่ถูกต้องทำอย่างไรนะครับอ่ะมาดูอ่ะผมเปิดเบาะนะครับอ่ะมาดูตรงนี้เนี่ยตรงเบาะมันก็จะมีแกนเห็นไหมครับเนี่ย แกนเอาไว้เป็นเดือยนะครับไว้เสียบลงไปส่วนตรงนี้นี่ตรงตัวล็อก นะครับ นี่มันก็จะมีร่องตรงกลางนะครับเห็นไหมครับนี่มีร่องตรงกลาง วิธีการที่ถูกต้องนะครับคือเวลาเรายกเบาะขึ้นมาเนี่ยหรือเราจะปิดนะครับเนี่ยสังเกตเบาะมันจะส่าย และโดยทั่วไปแล้วเนี่ย คนก็จะ เนี่ยมันจะเอียงมันจะไม่ตรงล็อกนะครับ บางทีเรากดแล้วมันจะไม่ล็อกวิธีที่ถูกคือเอาแกนเหล็กเนี่ย ให้มันลงตรงกลางนะครับเนี่ยไม่ต้องรีบ เนี่ยลงตรงกลางร่องมันจะมีเหล็กตรงนี้มันจะมีร่องตรงกลางอยู่เห็นไหมครับอันนี้คือเดือยล็อกเนี่ย ให้ลงตรงนี้ นะครับแล้วเราไม่ต้องกดแรงแล้วนะครับดูใช้มือ เนี่ยเท่านี้ล็อกแล้ว นะครับอ่ะดูอีกรอบหนึ่ง นะครับ แต่ถ้าเราทำผิดเนี่ยเราบางทีเบาะมันจะเอียงนะครับแล้วเราไปกดตรงเนี้ยบางทีเนี่ยตัวมันไปกดไอ้ตัวเหล็กล็อก คือเหล็กมันล็อกจริงแต่เบาะมันไม่ล็อกแต่ถ้าเราอยากให้มันล็อกนะครับให้เอาตัวแกนตรงเนี้ย นี่นะครับ ลงตรงๆแล้วให้มันตรงร่องนะครับ ง่ายๆแบบนี้เราก็ใช้มือกดที่ปลายเบาๆ เนี่ยล็อกแล้ว นะครับก็โอเคนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับ ใครที่ใช้รถรุ่นนี้อยู่นะครับขอบคุณมากครับ